ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน A.E.I.O Drone นวัตกรรมการบินสู่อนาคตใหม่แห่งการบินอัจฉริยะค่ะ บอกเลยนะคะว่าวันนี้ค่ะทุกท่านจะได้พบกับนวัตกรรมโดรนอัจฉริยะรุ่นใหม่จากทาง DJI Enterprise ค่ะ ที่พร้อมแล้วจะนำพาทุกท่านไปสัมผัสกับประสบการณ์การบินอัจฉริยะที่มีประสิทธิภาพสูง มาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ค่ะ ที่สามารถตอบโจทย์ทุกการใช้งานในทุกอุตสาหกรรมนั่นเองค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านประธานของเราด้วยค่ะ
ผมขอเปิดงานนวัตกรรมการบินสู่อนาคตใหม่แห่งการบินอัจฉริยะหรืองาน A.E.I.O Drone นะครับโดยบริษัท Systronics จำกัด ด้วยความคาดหวังว่าในการสนทนาและการแบ่งปันนะรวมถึงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวันนี้นะครับจะจุดประกายความคิดใหม่ๆสู่ความคิดริเริ่มใหม่ๆนะครับที่จะนำพาประเทศไทยไปสู่ความสำเร็จนะครับที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต
เรา มีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะมานำเสนอ โดรนรุ่นใหม่นะครับที่จะตอบโจทย์การทำงาน ในเชิง Enterprise นะครับในเชิงวิศวกรรมและในเชิงอุตสาหกรรม DJI นะครับ ใช้คำว่า ซุ่มนะครับซุ่มทำนะครับระบบ AI เป็นของเขาเองนะครับมาประมาณ 3 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นโดรนนะครับที่กำลังจะจำหน่ายในปีนี้ทั้งหมดนะครับที่กำลังเริ่มออกรุ่นใหม่ทั้งหมด จะมี AI เข้ามาอยู่ในตัวโดรน
DJI Matrice 4 นะฮะ ตัวโดรนตัวนี้มาพร้อมกับระบบ AI ครับ ซึ่งต้องบอกว่า AI ฉลาดแล้วก็เก่งมาก ๆ รวมถึงเรายังสามารถที่จะ train ตัวโดรนเพิ่มเติมได้ จะดีแค่ไหนครับว่าถ้าเราไปบินในพื้นที่ที่เราอาจจะไม่ได้คุ้นเคย แต่ตัวโดรนเรามีข้อมูล terrain เรามีข้อมูล obstacle data ของพื้นที่ตรงนั้นอยู่แล้ว ทำงานได้ดีในระบบ low light ครับ ในเรื่องของแสงน้อยนะฮะ ตัวโดรนทำงานเร็วขึ้นครับ พร้อมบินภายใน 15 วินาทีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะบินได้ถึง 46 นาทีต่อแบตเตอรี่ 1 ก้อน นอกจากนั้นเองก็จะเป็นในเรื่องของตัวกล้องครับ ที่มาพร้อมกับกล้องถึง 3 ตัว ซูมได้สูงสุดคือ 112 เท่านะฮะทำ map นะครับทำ 3D ได้ทำ Optic ได้
นวัตกรรม ของเทคโนโลยีการบินรูปแบบใหม่มาถึงแล้วนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของการทำงานด้วยความสามารถในเรื่องของ exploration เรื่องของการสำรวจ ก็คือการที่เราบินถ่ายภาพแบบ survey ปกติเนี่ยนะครับเทียบกับโหมดตัวนี้เนี่ย นะครับโหมด 3 direction เนี่ยใช้เวลา 47 นาที แบบเดิมใช้เวลา 1 ชั่วโมง 24 นาทีนะครับแบบใหม่เนี่ยได้ภาพเยอะกว่านะครับเร็วกว่า 44%นะครับเลยเป็นที่มาว่า standard ในทุกวันเนี่ยนะครับ ถูกยกระดับขึ้นด้วยนวัตกรรมแบบใหม่แล้ว อนาคตการบินแบบใหม่เนี่ยนะครับมันอยู่กับเราในทุกวันนี้แล้ว
ปัจจุบันนะครับมีอุปสรรคมากมายนะครับในการที่จะเข้าไประงับเหตุนะครับโดรนและเทคโนโลยีของการใช้กล้องความร้อนและ AI ได้เข้ามาช่วยเพิ่มศักยภาพให้เจ้าหน้าที่มีความสามารถที่เหนือกว่า การควบคุมสั่งการจากภาพมุมสูงนะครับจึงเป็นสิ่งจำเป็นนะครับเพื่ออำนวยการจราจร การระบุทราบวัตถุโดยใช้ AI เป็นต้นนะครับ แน่นอนนะครับว่าจากประสบการณ์ในการปฏิบัติงานและก็การใช้งานที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เชื่อมั่นว่าตัวโดรน DJI Matrice 4 Series เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทสำคัญนะครับในการช่วยบัญชาการเหตุการณ์สาธารณภัยของประเทศไทยอย่างแน่นอน
วันนี้ผมบอกว่าเป็นสิ่งที่ว้าวมากครับ เพราะว่า AI ครับ ตอนนี้ไปไหนก็ AI ทุกอย่างชีวิตใน AI ผมมีโอกาสไปสอนบริษัทตั้งแต่มหาชนจนถึง SME ทุกคนโฟกัสคำว่า AI ไม่ว่าเราทำอาชีพอะไร ไม่ว่าเราอยู่ในหมวดอะไร ภาคไหนก็ตามแต่โดรนจะเข้ามามีผล และโอกาสของโดรนหลังจากนี้จะเติบโตอีกหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ use case ใหม่ๆจะมีอีกหลายหลายเท่า ผมอยากพูดเลยว่านี่คือ smart hardware ที่เยี่ยมอยู่แล้ว แล้วสิ่งรอบนี้ที่ได้มาคือ เราได้มาด้วย intelligent software